โอ้ไป
เอา
สุดยอดแล้ว
ใช่อะ
หมาก็พอหมาครับ
เอาก็
โอ้ เออ
Hell no!
<laughs>
Hell!
ยืน
Hell!
จับไว้จับไว้จับไว้
ว้าว ไอ้พิษ
อ่า
เฮ้ย
ฮะ
หมาตัวนั้นมันขวางทาง
ต้องอุ้มมือ
เออ
เรา
โอ้
เอ๊ะเนาะน้องบินนะ ไม่น้องบินอ่ะไอ
อะไรเปิดประสบการณ์ใหม่เออเกาะไปเลย
ไอ นาเรียกนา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 นิ่งๆ
ตาเกาะ
เต้นแล้ว
ไม่ได้เกาะไว้เกาะไว้
เกาะเกาะ
เอาลองไงทีนี้
แม่ อ๋อ
อ่า
มันมองเห็นทางแล้วยังไงจับไปยืนนะ
ฮะ
จับไปยืนเป็นท่าไปยืนนะ
ว้า
อันดาเคย
ว
อันดาเคยอยู่ อันดาเคยนอน
ระวัง
เอาไม่เอา
ที่นี่
โอ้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 กลัวกลัวลุงใช่แล้ว
ไปตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
โน่โน่โน่มีคลื่นด้วย
ไปเลย ไปเลย
โอ้พี่ คลื่นยาบัง
อ่ะแขนตึงละแขนตึงละ
ถึงแล้ว
แขนตึงแล้วแขนตึงแล้ว
ว้าว
โอ้ยยังกินนมแม่อยู่เลยไหมหรือว่า
ทะเล วันที่มีลมมีคลื่นแต่ว่ามีปู
ยาเลยเนี่ย
โอ้ยืนยาก
ปูขึ้นนะฮะ
ว้าวโอเค
อาจจะที่ร่มๆนะ
แต่อากาศดีมากฝนเพิ่งหยุด
หนูกลัวปู
จอดใต้ต้นไม้นี่
หนูกลัวปูครับ
จอดจอดจอด
ครับ
โอ้ปูอะไรไม่มีปู
แต่นี่เราพาไปนี้เราพาไปได้
<laughs> โอ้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 
ลงมาได้
ปึ๊บเอาเลยใช่ไหมไปเลยใช่ไหมเอาไป ว้า นี่แหละเดี๋ยวบอกไม่เท่าทำพ่วงข้างอย่างนี้ดีกว่าไปกันได้เยอะเลย
มีเคยมีคันหนึ่ง
เอาละ
เอาไว้นครแล้ว
อืม
เอาไอ้
ให้พออีกแล้ว
พอพี่บ่าวไปแล้ว
เออ
ให้พ่อพี่บ่าวไปตอนแรกมีอยู่คันหนึ่งกัน
จอดเนี่ยไงตรงเนี้ย จอดตรงเนี้ย
เออเออชอบ
โอเค
ไม่ต้องกลัวคว่ำด้วย
ปืนแรงนะเนี่ย
เอาเอามันที่กะ
<laughs>
เอาขึ้นไปไปที่ตั้งกัน
มาเลยลูก ไหนนาวิวสวยไหม
ไม่ได้ ใช่เดินเดือดเพิ่มมันนะ อยู่ข้างจอมเดินผ่านได้
กลัวปูมีแต่ลูกของปูหมดเลย
อืม
ใช่
ว้าว
ลงทะเลหมดแล้ว
อากาศดีมาก
กด ตกไหม
ฝนตกหยุดไปแล้วก็ พวกปูเหรอมาหาแต่ดี
มาของเลยนะ มาเลย เดี๋ยว
ระวังบาดมือนะลูก
อ๋อ
ระวังบาดมือนะลูก
ระวังปลาให้ดีนะเด้
<laughs>
ปลาโดนคนนะดาดูทางก่อน
เออเออไม่ฆ่ามันจริงๆด้วยเวย ไอตัวนี้มันฆ่าไหมเฮ้ย น่ารักดี เอ้า
มาเลย ฮะ เอาหมา
นี่ไงโอ้โห มันอยากเล่นนะเนี่ยมันรอเล่นนะเนี่ยตัวนี้
ไปไปเที่ยวตามไปไหม
ไปไหนไปเดินไปน้ำเหรอปะเดินมากันแดดดีฝนลงเม็ดนิดนึงด้วยปะ
มาทำบ้านของมัน
ใช่เนี่ยบ้านปูเห็นไหมมันมีรูรูรู แต่เท่ดีนะ ไป
มาทำแบบทรายด้วยด้วย
เออ
คือมันสร้างบ้านเองคนสร้างบ้านเอง
<laughs>
นี่ไง
ใช่นั่นแหละมันสร้างบ้านเอง
หนู
ธรรมชาติ
หนูไม่กล้าเหยียบบ้านมันเลยอะ
ไม่เป็นไรลูกมันสร้างใหม่ทุกวันมันสร้างใหม่ทุกวัน มันมามันขึ้นมาจากทะเลปุ๊บมันก็มาขุดรูใหม่ มามาหา นี่ก็ดื้อจังเลย ทำไมเจ้าดื้อจัง
ไอ้ไอ้ ไอ้
<laughs>
ไม่แพ้กัน
นะ
ปล่อยเบา ไอ้
เลยลงแบบ ธรรมชาติแบบบริสุทธิ์มากๆเลย ฝนเพิ่งหยุดอ่ะ คนออกเรือถ้าลมอย่างนี้ก็บอกว่าน้องน้องบอกว่าจะได้ได้ปูม้า
ได้ปูม้า
แล้วไอ้ปูดำที่ได้ตัวใหญ่ๆต้องยังไงทะเลยังไง
มันป่าชายเลน
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นอยู่ในป่าชายเลน
รอน้ำ ถ้ามีน้ำน้ำขึ้นน้ำขึ้นเยอะก็จะได้
ใช่ไหม
ถ้าน้ำน้อยวางไม่ได้ต้องวางในป่า
อืม
เอากับพี่
ปูดำนี่อยู่ในป่าชายเลน ปูม้าเวลามีพายุ
ลูกเลยอะ
มีคลื่นลมแรง
ถ้าถ้าไม่มีคลื่นจะฝังทราย
อันนี้
อยู่ในทราย
ๆเออ
ถ้ามี
ฝั่งทรายไม่ขึ้นไม่ขึ้นมา
ใช่
จริงๆมันมีอยู่แล้วแหละแค่ว่ามัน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 ซ่อนอยู่
ถ้ามีลม ใช่
เออ
เดี๋ยวถ้ามีลมมันหาที่เกาะ
มันหาที่เกาะมันก็ออกมาอ๋อ
ต้อง ลอยตามน้ำมาหาที่เกาะ
ก็เลยหลุดออกมา เราจับยังไงก็ไม่หมดใช่ไหมของพวกนี้ ไม่หมดนะ
แต่แต่อย่าจับตัวเล็ก
อืม
ต้องปล่อย
นี่คือชาวประมงนะฮะหล่อขนาดนี้เป็นชาวประมงดูนะ
ชาวสวน
<laughs> สวนด้วย
นี่บัวสองต้องเข้าแล้วแหละ
<laughs>
นี่ของพี่ก็มาอะไรกันนี่คือนะบอกว่ามามี่อย่ายิ้มมามี่ยิ้มแล้วมามี่แก่มามี่ต้องฉีดโบท็อกซ์ว่ะ
ติดก้ามา
ไม่ได้จะมาแบน
เดินไปได้ครับ เดินไปเล่นเลยครับลูก เห็นไหม หนูก็มองเห็นไหมล่ะ ไม่เห็นมีเลย เขาอยู่ในน้ำหมดแล้วตอนนี้
มันไม่ค่อยอยู่ในน้ำอ่ะ
อ้าว เขาลงไปหาอะไรกินไง ตอนกลางคืนเขาก็ขึ้นมานอนไง เหมือนอันดาเลย ตื่นมาก็เปิดตู้เย็นไง ก็เหมือนกันเลย ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> อ่า อยากเล่นใช่ไหม อยากเล่นใช่ไหม ว่างนะ ฮึบ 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 ไปมา ข้ามมา โอ้ อ้าวหาย <laughs> เออ อันนั้นแหละ น้องน่ารักไหม
หนูโดนได้
อันดาตอนเป็นเด็กก็เป็นอย่างนั้นแหละ น่ารักอย่างนั้นแหละ โตขึ้นมาก็ดื้ออย่างนี้แหละ ใช่ไหม ไหนปู มันมีตรงไหนอะ แต่ที่เห็นแต่รูมัน
ทำไม ทำไมหนูเห็นในนี้
มีแต่รูมันเหรอลูก
หนูเห็นกลมๆแบบนี้หมดเลยอ่ะ
อืม
อันนั้นคืออะไรอ่ะทำไมกลมแบบนี้หมด
มันคือเมล็ดทรายที่เขาคุ้ยขึ้นมา เขากินแล้วเขาก็คายออกมา ปูเขากินดินอยู่ที่อยู่ในแร่ธาตุในในดินไง แล้วเขาก็คายออกมาเนี่ย มันก็เลยเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย เหมือนเขา เขาพรวนดินไปในตัว <laughs> เหมือนไส้เดือนไง
เจ๊
นั่นแหละ ต้องนั่งกับพื้นแล้ว <laughs>
เอาน้ำ
เกาะที่มีรังนก จากจุดนี้มองเห็นท่าเรือไปเกาะเต่าด้วย
เรือ
ตรงนี้อำเภออะไรนะ ตรงนี้
ตรงนั้นเป็นอีกอำเภอเมือง
อำเภอเมือง บ้านอะไรตรงนี้
อ่าวทุ่งมะขามใต้
อ่าว อ่าวทุ่งมะขาม บ้านทุ่งมะขาม ใช่ไหม แกมันคือหมาทะเลใช่ไหม
ถ้าไม่ไม่ที่เดียวที่บอกเขาบอกว่าน้องมัน
ข้างหน้าเนี่ยยืน ตอนซี่เดี๋ยวเว้ง
ไป
เนี่ยจะจะกลับแล้ว
อะไร
เนี่ยกลับน้องมาเลย
ฮะ
ไม่
มันมันมันไม่พอไง
ไปไม่หมด ไม่ตอนกลับไปกับน้องเขาตั้งแต่เดี๋ยวตอนจะมารับพี่
เออ
เอาเมซ่าไปก่อนนะเออ
ไป
ได้ก้าปากเลยอ่ะ
<laughs>
ระวังระวัง เล่นไปกันไปก่อนเล่นไป
หมาก็ดื้อๆ
ไหน
<laughs> ซอเบเหรอ เอา
ใส่รสชาติเข้าไป
รู้จักด้วยเหรอ ทำท่าโรยเกลือเหรอ ไหนเอาใหม่สิทำยังไง
ใส่รสชาติเข้าไป
<laughs> อีกสองเดือนหกขวบแล้ว
แล้วก็ใส่ปลาแล้วก็ใส่
ใน ใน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 ทำท่าเมื่อกี้ทำทำท่าใส่ใส่ท่าเกลือ
<laughs>
ค่ะ คลินิกแถวกรุงเทพมีทาตัด
ไปมา มา ตามมา
เดี๋ยว
เกิดเป็นหมาทะเลเนาะ น้ำไม่ต้องอาบ
อาบน้ำทะเล
อาบน้ำทะเล
ก็จับโยนทุกทีอะ
ฮะ
ก่อนจะมันโยน
<laughs>
เย็บไม่ได้
โอ้ยเคยเห็นปั๊มน้ำมันอย่างนี้ไหม
เย็บ
ปั๊มหลอดไม่เจอนานแล้ว
เขาไม่มี
ค่ะส่งได้เลยค่ะ
ไปอันดาไปดูดิ มีไข่ไหม นี่ปั๊มหลอดนะ จริงๆอย่างเงี้ยดีเห็นเลยว่าน้ำมันลงมาเท่าไหร่ แต่จะช้าหน่อย
อะไรอะไรอีกบ้าง
ล้างมือไหม
แต่อันตรายนะมายืนจุดบุหรี่ตรงนี้คือ บึ้มเลย อืม ขายอะไรครับ ขายอะไรครับผม
ขายลาบขายส้มตำขายไก่จ้า
อ๋อมีลาบด้วยเหรอ มีลาบด้วยเหรอ
มีค่ะ
ลาบอะไรเอ่ย
ลาบหมูค่ะ
เอาลาบหมูหนึ่งที่ถุงใหญ่ๆเลย
ได้ค่ะ
เผ็ดน้อยนะครับ
ค่ะ อายอะ
ลาบหมูใส่กุ้งฝอยนะมาดูกันมันจะเป็นยังไง จะเค็มปีหรือเปล่า
เดี๋ยวดูดูก่อน
อืมน่ากินดูมีสีสันขึ้นเลย
แล้วจะเอาให้แกทำไมคะ
เออ ดูดีฮะ
เอ่อ
ว้าว โอเคเลย ขอบคุณมากครับ ดูแม่ค้าแถมให้ อืม
มาขึ้นลูกมาขึ้น
<laughs> บรรยากาศดีมาก
ยูวิลเลจ
อืม อืม
อาร์ โอ วี
และยังไม่ได้หนึ่งเลย
อันดาเขาเล่นอวี
ได้นะ
หนูอยากเล่น
อืมละเอียด
หนูอยากเล่น
สวยนะเนี่ย สีสามสี สี่สีนู่น
ฮะ
เออ
อันนั้นขอเล่นแบบสี
นี่ขนมอันดาหรือขนมน้าต้น
แมวตัวนี้ลายสวยเหมือนเสือเลยดู
ปืนนะ
ไม่ค่อยมีนะ พี่ไม่ค่อยเห็นที่ลายลายเดี๋ยวมันเป็นเสือเลยนะเนี่ย
ได้ยิงอ่ะ ยิงปืนนะ
ครับ
เออ
มันกวาดไปแล้ว
โอ้ กินอะไรเข้าไปเนี่ยลูกมันทำไมอ้วนได้ขนาดนี้
แวน
<laughs>
แวน
ฮะ
แวนตัวไหน
เนี่ยแหละ
จะทำให้มัน
เนี่ยมาบ้านนี้ก็จะได้ของดีๆกิน
เราค่อยสองหนึ่งสี่ห้า
กุ้งก็มาจากทะเลนี่สดๆหวาน
แล้วก็ตีธรรมดา
อันนี้ลาบหมูใส่กุ้ง
สองเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คนทำน้ำจิ้มอร่อยที่สุดในโลกเลย เอาจริงๆแม่ผมไปกินแล้วคิดถึง คิดถึงฝีมือเนี่ย เนี่ย คิดถึงตลอดเลยนะ
เอา
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ใส่มะปี๊ดแทนมะนาว ซึ่งมันอร่อยมาก กินแล้วแบบว่าไม่อยากไปกินแบบธรรมดาเลย โอ้ย
สอง
โอ้ย
มาแล้ว
โซ่ยี่โซ่ยี่
ระวัง
รอให้มันมาบ้านเราก่อนถึงเราจะฆ่ามัน
ลาบไม่เข้มข้นมากใส่ ใส่เข้าไปเพิ่มอร่อยมากเลย
อืม อ่ะ
อันนี้อันนี้ไข่
อันนี้คือมีไข่ อืม
จับแล้วตรงนี้มันจะ กดไม่ลง
อืม
มันจะนี้
อืมมันมีไข่
เอากับตัวนี้ดู
แต่ว่าต้มเปลือกจะแข็งขึ้นมาหน่อยระวังบาดมือใช่ไหม อืม แม่พี่ชอบมากคือเอาไปเอาไปเอาไป
อันนี้ เนี่ยนี่ตรงนี้มันจะ
แช่น้ำปลา
มันจะจิ้มมือนี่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 
อืม
อันนั้น
อืมอืม
แหลมอยู่
เราต้องบี้ไปแค่ดูสิ
ครับ
มาเขียนให้ดู
อ่ะ ได้ได้
ต้องเอาจวนมาตัก
จริงอ่ะ
บาดแน่เลย ถ้าพี่ปอกเองบาดแน่แล้วไม่เคยปอก
อันดามันกินข้าวลูก
หัวมันแมงสาบเหมือนกันแล้วเนี่ย ปกติเราจะทอดนะกินกันทั้งเปลือกได้
เออ
ใช่ค่ะถ้าทอดกินได้ทั้งเปลือกอร่อยมาก
อืม
มันจะกรอบ
ขายดีแม่ผมไปร้านผมไปสั่งไม่ไม่ค่อยได้กินเพราะมันจะหมดก่อนเพื่อนเลยคือกั้งไซส์เนี้ยแล้วก็เอาไปทอดเนี่ย มันจะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยที่เขากินเป็นซาซิมิ
อืมเอาลูก
ไม่ใช่นะไม่แกะออกแล้ว
ไม่อะ
เออต้นแกะให้
มานั่งกินดี
ถ่ายไว้เลยเนี่ย อ๋อดูเนื้อ
อะไรกินไหมกั้ง
ดูสิ
เอาต้องแกะให้
สุดยอด
ๆอืม
กินไหม
เป็นบุญปาก
ดู
เนื้อล้วนฮะเนื้อล้วนๆ อือหือเนี่ยอยากกินมาตั้งนานรู้ไหมไปอยู่ระยองมาตั้งนานไม่ได้กินเพราะมันไม่เคยมีร้านไหนให้ ได้เลยคือกั้งไซส์เนี้ย
อืม
ต้องกินทอดกระเทียม
ต้องไปต้องไปสั่งไว้อ่ะมันหมด
จองไว้ข้างหน้า
อืมต้องไปจอง ขายดีมาก แต่ด้านเหลือไซส์ใหญ่นะ
อ๋อลืมถ่ายรูป
ไอ้นู่นกั้งแก้วหรือเปล่า
ไม่ไม่แน่ใจแต่
อันนี้กั้งเล็ก มันใหญ่สุดเท่านี้แหละ แล้วก็
อันนั้นตัว
โอ้กั้งแก้วกั้งแก้ว
น้องแผงเลยใช่ไหมอันนั้นเขากินเป็นซาซิมิกัน
อ๋อกั้งแก้ว เอาดิ
อันนั้นอะไรเยอะ
เอาวางในจานเลย
สำคัญคือนี่นี่คือคนหานะฮะคนไปออกทะเลมา
ไปบอกเลย กินข้าวก่อนอ่ะ
อืม
ค่อยดูค่อยดู
เข้ารู้มั้งนี่
สวยจังเลยค่ะใส่กระโปรงแล้วอ่ะนะ
ก็มีปูมามีปูมา
ไอ้ไม่ใช่
มากินข้าวมา
ปูดำมีกุ้งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมันขึ้นแล้วนะ
ไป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 กินข้าว
ใส่ข้าวมีกันไหม
มาเร็ว
บิดใจบิดกว้าง
ไม่ได้ขึ้นเลยเดินถอยไปเลย
ปลาโอ้ปูสบายห้าร้อย
กุ้งทะเลนี่เขาเรียกกุ้งอะไร
กุ้งขาว
กุ้งขาว
มันมีหลายชื่อมีปูลา มีตัวย้วย
อ๋อนี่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 
กุ้งกุ้งกะลา
นี่นี่ของเป๊ะ
มีกุ้งปูลาตัว
กุ้งกุลากุ้งใหญ่ ตัวดำดำ
นู่นทำไมแกถือว่าเองเลย
อ๋อเหรอ นี่กุ้งขาว มันเหมือนใน
อันนั้นดึงไปเลยไม่ต้องกินนะอันนั้น
ซองขนมยี่ห้อคาวบี้อ่ะ
ลองบาดมือนะนะ
นี่แหละ
บาดมือเฟแหละ
อ๋อ
คม
น้องไม่ชอบกับโรงเนี้ย
ครับมันดึง
เออ
กินกุ้งไปเมื่อกี้กุ้งหวานมากมันสด
อืม
เนื้อแน่นเด้งมากเลย
มามาต้องช่วงปีใหม่อ่ะใช่ช่วงปีใหม่จะได้เยอะกุ้งอ่ะ
ครับผม ช่วงหน้าหนาวหน่อยใช่ไหมฮะ
ช่วงหน้ากุ้งเลยเห็นไหม
อืม
บางวันได้เป็นร้อยโลเลย
โอ้
อืม
บางวันได้เป็นร้อยโลช่วงปีใหม่ อากาศเย็นๆหน่อยมันขึ้นเนาะ
ขึ้นมาเลยเหรอ
เนื้อแน่นมาก ว้าเห็นเงินนี่รีบคว้าเลยเหรอ
พิมพ์ไหนล่ะพิมพ์
โอ้ ยิ้มด้วยเว้ยฉีกปากกว้างเลยได้เงิน
โอ้ไปมาเร็ว เอาไปเร็ว
พิมพ์ไม่เอาเงินเลยพิมพ์เดินหนีเลย
ฮะ ฮะยิ้มเลยได้เงินแล้วยิ้มอ่ะฮะ
ป้าขอ
เอาครับก้อนครับ
เอาเลย ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ดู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 มาเร็ว
เอาแล้วไม่เอาเหรอ
อ่ะคนเนี้ย
แต่ยิ้มว่านแต่ไม่เอา
มาเร็ว
เอา
มาวัดดีนะ
ไม่เหมือนเมร่าเลยเมร่ายิ้มจัง
เร็ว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 
โน่โน่เฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ ตอนเดียว
ครับ
มาขอบคุณครับซื้อขนมเร็ว
อ่า
มาซื้อขนม
เฮ้ยเข้าคนขับเว้ย
ขอบคุณครับ
อันดาแบ่งน้อง
ไปเจอ
อันนี้เราเดี๋ยวไปซื้อใหม่
ไหนเร็ว
เดี๋ยวนี้เอาขึ้นรถไปแล้ว อันนี้ให้น้องอันหนึ่ง ให้น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไหน
อันนี้หล่นหรือยังไงหรือให้น้อง
ขอบคุณครับ
ของอันดา
อืมโอ้วิ่งเลยอ่ะ
ของอันดานะ
โอเค
โอ้โอ้โอ้ยโอ้
เอานี่
โอ้ยน้องพี่พี่
หล่นหรือเปล่าลูกหรือยังไงหรือให้น้องเนี่ย
พี่ได้เราไว้
อันนี้ ดูสิ
ให้น้อง
ให้น้องนะครับ
นั่นแหละ
เรียก
อันดาวไปเลยเด็กกินไม่ได้น้องกินไม่ได้อยู่ดี
น้องเลย โอ้โห
<laughs>
งานแล้ว
น่ามั่วคิดไปแล้วนั่นนะ บ๊ายบายเลยบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
นั่นแหละ กลัวลุงยังเลยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอา no no no
เดี๋ยวจุ๊บดี
<laughs> จุ๊บน้อง จุ๊บน้องหน่อย
ไม่ไม่เอาแก้มแล้วน้องเดี๋ยวน้องจุ๊บ
อ่ะ
เดี๋ยวน้อง
เอง
อ่ะจุ๊บน้อง
จุ๊บเอง
เดี๋ยวน้องหอมแก้ม
จุ๊บเอง เอ้า
เอา
ไอ้ยอ
ทำไมอ่ะ
อ่ะจุ๊บน้องทีมา
เอาไปหอมแก้ม
ทำไมอ่ะ เขินเขินน้องเหรอ
เอาไปหอมแก้มน้องไปหอมแก้มน้องไป
ถ้างั้นมาหอมแก้มน้องได้
เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวน้องจะไปหาอีก
อ่ะเร็ว
เดี๋ยวน้องน้อง
เดี๋ยวไม่ได้หอมนะ โตขึ้นไม่ได้หอมนั่นน่ะ
เอาเร็ว
รีบหอมเลย
ได้ว่านันย่าได้ดีห้องอย่างเดียว
ค่ะเดี๋ยวบอก
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้าดีจ้า
ค่ะ สวัสดีครับ
เนี่ยก่อนกลับได้
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่
แม่ นี่ครับ
กลับมาแวะก็ได้นะ
ะ
มาแวะมาแวะ
มีปูมีกุ้ง
ไม่ถึงสักทีหรอกบ้าน แวะทุกที่เลย ตรงนี้ตรงตลาด เอ่อ ข้างเซาเทิร์นนะครับ สงสารน้องจัง เออ ปลา
ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเด็กอ้วน
อย่างเช้านี้ก่อนที่
อืมดูมะพร้าวนะฮะ
แต่นี่ไปไหนป่านี่
โอ้โห ลำเริน
รอบเรือนแนวไปไหนกระบี่ ไปกระบี่
อะไรเนี่ยเหมาหมดเลยเหรอ
ร่วงจ้า
นี่อาหารพิเศษเคยกินไหม
อ่า ไม่เคยแน่เลย
เคยครับ เคยมาซื้ออยู่ที่นี่เป็นปีแล้วแหละ
อ๋อ
เคยซื้อไปทอดเองแล้ว
อืม นี่เก้า ร้อยแปดสิบค่ะ
ปลาที่ถุงเบลเลอร์เลย
ด้วงเธอด้วง ด้วงสาคู
ช่วงปลา มีกบเผือกด้วย
ได้เยอะ
น่ากินมากอันนี้ปลาดุก ปลาช่อนปลาดุกมีหมดนะฮะ
อันนั้นจะเป็นซั่วไตปลาเลยจ้ะ
ปลาดุก ปลาร้าปลาดุก
ปลาดุกร้าจ้ะ
ปลาดุกล้าเออ มันมันเค็มๆมันหวานเนาะ
อย่าลืมเปิดซับสไครบ์กดกระดิ่งช่องวีโอให้อันดา สวัสดีครับ